สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ รู้จักกับคริสอาร์มาสมือขวาคนใหม่ของรังนิกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่งตั้งคริสอาร์มาสเข้ามาเป็นผู้ช่วยของราล์ฟ รังนิกอย่างเป็นทางการ โดยเขาจะเข้ามาแทนที่ไมเคิลคาริกที่ตัดสินใจโบกมือลาสโมสรที่ทำงานด้วยกันทั้งในบทบาทเบื้องหน้าและเบื้องหลังนานถึง สิบห้า ปี ว่าแต่เขาเป็นใครกัน และเหตุใดรังนิกจึงต้องเลือกผู้ชายคนนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการยกเครื่องปีศาจแดงในแบบฉบับของตัวเอง โดยอดีตนักเตะกองกลางชาวอเมริกันลงเล่นกับทีม แอล เอ Galaxy และ Chicago Fire มาเป็นระยะเวลา สิบสาม ปีด้วยกัน ก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดในปี สองพันเจ็ด ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบ ต้นๆ โดยเขาทำหน้าที่ผู้ช่วยที่ Chicago Fire ตามมาด้วยการไปคุมทีมฟุตบอลหญิงที่วิทยาลัยเก่า Adelphi University จนถึงปี สองพันสิบสี่ ปีถัดมาอามัสได้โอกาสไปทำงานเป็นผู้ช่วยของเจสซี่มาร์ชที่นิวยอร์กเรดบูลและถูกแต่งตั้งเข้ามาทำหน้าที่แทนมาร์ชเมื่อเจ้านายเก่านะครับย้ายไปคุมทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กในลีกออสเตรีย เขาและลังเนตครับก็ได้รู้จักกันเมื่อครั้งที่ชาวเยอรมันได้งานเป็นผู้อำนวยการและที่ปรึกษาของสโมสรในเครือเรดบูลในปี สองพันสิบเก้า ผลงานที่น่าจดจำที่สุดก็คือการพานิวยอร์กเรดบูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคอนคาเคฟแชมเปี้ยนลีกโดยแพ้ให้กับทีมกัวดาลาฮาราทีมแชมป์เม็กซิโกในปีดังกล่าวด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทีมของอามาสมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกับปรัชญาของราล์ฟ รังนิกที่เน้นการทะยานขึ้นหน้าอย่างไม่ลดละ และพยายามแย่งบอลกลับขึ้นมาให้ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อเล่นเกมโต้กลับ ทีมของเขานะครับได้รับการจัดอันดับสูงสุดสำหรับจำนวนครั้งการแย่งบอลกลับขึ้นมาในลีก และมีตำแหน่งการยืนเฉลี่ยที่สูงที่สุดในหมู่ทุกทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ อามาสนะครับเป็นผู้จัดการทีมที่มีความยืดหยุ่นในแผนการเล่นที่ค่อนข้างมาก และพร้อมกับแผนการที่หลากหลายนะครับ นอกจากนี้เขายังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งกาจในเรื่องการดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาผนวกกับการให้โอกาสเยาวชนในทีมอยู่เสมอนะครับ โดยอดีตกัปตันทีมนิวยอร์กเดสแมคคาทีเปิดเผยว่าคริสอามัสเป็นนักอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการให้คำแนะนำผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันกับเขา ผมจำได้ว่าคริสกับผมมีการติวเข้มด้วยวิดีโอมากมาย เกี่ยวกับตำแหน่งและบทบาทในเกมที่ผมสามารถปรับปรุงแต่งได้ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับ เขาเชื่อในการสร้างทีมให้แกร่งจากตำแหน่งกองกลาง